สวัสดีครับครูทินะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แอโรบิกครูทิ EP ที่ 39 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็นบล็อกระดับพื้นฐาน 32 จังหวะนะครับที่ทุกคนสามารถเต้นตามได้ง่าย ๆนะครับผมเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นฝึกเต้นใหม่เลยนะครับ ไปกันเลยครับพร้อม โอเค step touch ครับ step touch basic นะครับก้าวชิดง่ายๆขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวา อย่าลืมยืดตัวหลังตรงไว้ หายใจเข้าออกครับตามธรรมชาติเวลาเราเต้นนะครับอย่ากลั้นหายใจอย่าเกร็งเกินไปนะผ่อนคลายไปตามจังหวะเพลง โอเค mambo ครับ mambo basic ยกแขนนิดนึง ลงน้ำหนักเบาๆยอดเยี่ยมครับ โอเคชูแขนขึ้น ชูแขนขึ้น ผ่อนคลายคอนะครับอย่าเกร็งนะเวลาดัน สุดท้ายครับ4 3 2เดินหน้ามา แล้วยกเข่าด้วย เดินหน้าแล้วยกเข่า เท้าขวา1 2 3ยก1 2 3ยก โอเคครับไปต่อครับยกเข่า3ครั้ง step touch ไว้ก่อน สลับเท้าเดินเท้าซ้ายยกเข่า3ครั้ง step touch ด้านขวา สลับครับเดินขวา ยกเข่า3 2 1 step touch ไว้ เดินซ้าย1 2 3ยกยก step touch ไว้ โอเคไปต่อเดินขวายก3 2 1ทุกคนครับเดินซ้ายมา up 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 โอเคยอดเยี่ยมครับ two step two step ก้าวชิดนะครับ ลงน้ำหนักนิ่มๆเบาๆ two step โอเคครับขอมือ ขอมือ หันตัวนะครับบิดตัวนิดนึงนะครับทิศทาง ด้านที่เราเดินไปนะครับ โอเค two step ง่ายมากๆเป็นแอโรบิกแบบบล็อกพื้นฐานง่ายๆนะครับเต้นตามได้ทุกคน วอร์มนิดนึงนะทุกคนครับ easy walk หรือ V step นะครับทิศทางเป็นลูกสามเหลี่ยม อย่าลืมย่อเข่า แกว่งแขนเล็กน้อยครับ ต่อเนื่อง ต่อเนื่องครับ เกร็งลำตัวนิดนึง พร้อมครับ4 3 2สลับข้าง สลับข้าง ต่อเนื่องไว้ครับหน้าหลังหน้าและหลัง โอเคทุกคนครับ two step ตามมือเลยนะ เอาแต่เท้าก่อนนะครับ ก้าวชิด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  โอเคพร้อม ตั้งมือขึ้นมา ต่อยไปหน้า จังหวะมือพร้อมกับเท้า อ่ะปัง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 เกร็งตัวนิดนึงนะครับ ใส่พลังอีกนิดนึง ยอดเยี่ยมสุขภาพดีไปด้วยกันครับที่สำคัญพยายามเต้นบ่อยๆนะ แอโรบิกยิ่งเต้นบ่อยยิ่งจำได้ยิ่งเต้นได้ง่ายครับไปต่อเลย ทุกคนครับขออีกรอบ โอเคแมมโบซ้ายไว้แมมโบซ้ายไว้ แมมโบซ้ายไว้ โอเคครับย่ำเท้า จากนั้นนะครับให้ทุกคนกางแขนออก โอเคครับ เอียงตัวเล็กน้อย กลับมาตรงกลางหายใจเข้าเบาๆเอียงตัวเล็กน้อย หายใจเข้าขากว้างนะครับหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ยอดเยี่ยมโอเคครับย่อเข่า และบิดไหล่ลง เวลาบิดอย่าเกร็งบ่าคอไหล่นะครับหายใจเข้าขาตั้งฉากบิดไหล่ลง หายใจเข้ากลับตรงกลางหายใจออกบิดลำตัวซีกขวา ตึงๆลำตัวหน่อยนะหายใจเข้าหายใจออก โอเคครับชิดเท้ามา กระดกปลายเท้าขึ้นครับหายใจเข้าลึกๆหายใจออกก้มตัว สายตามองพื้นเข้า ออกจะรู้สึกตึงบริเวณต้นขาด้านหลังนะครับ ขออีกครั้งหนึ่งครับ เยี่ยมมากสลับเท้าครับกระดกปลายเท้าซ้ายเข้าออก ทรงตัวดีๆนะครับ สะโพกดันไปด้านหลังนะขออนุญาตหันข้างดันไปด้านหลังไว้ ขออีกรอบ โอเค พับขานิดนึง แค่พอตึงเอาวางเท้าลงจับหลังเท้า แค่พอตึงอีกข้างละรอบครับ เต้นให้ทุกเช้าทุกเย็นหรือเวลาว่างนะครับ ถ้าร่างกายเราขยับเขยื้อนบ่อยๆนะครับผมจะทำให้เอ็นข้อต่อต่างๆจะไม่ติดขัดนะครับพร้อมแล้วโอเคย่ำเท้าไว้ครับ ย่ำเท้า เข้าสู่ช่วงเต้นบล็อกนะครับมา ง่ายมากๆย่ำเท้า จะใช้ท่าตอนวอร์มเมื่อกี้ด้วยนะครับนิดหน่อยท่าแรก two step ท่าแรกในบล็อกนะครับ two step ก้าวชิดก้าวชิด โอเคนะครับตอนนี้เราเริ่มต้นไปทิศทางด้านขวาไปต่อครับก้าวชิดก้าวชิดไปกลับนับ1รอบ อีก2รอบ โอเค จำท่าไว้ด้วยจำทิศทางนะครับการเต้นบล็อกขอมือด้วยเหมือนตอนวอร์มเลย ฮึบ เหมือนตอนวอร์มเลยไปต่อครับ1 2 3ปุ๊บ สุดท้าย ทุกคนครับ step touch ไว้ก่อน step touch basic นะครับ ท่าแรก two step นะครับจำชื่อท่าท่าที่2ครูที่บอกไว้ก่อน step L ก็คือ step touch นะครับแต่เพียงเราบิดตัวให้ทิศทางเป็นรูปทำมุมฉากเป็นรูปตัว L พร้อมนะครับ step L บิดตัวออกด้านข้าง step L ขวาซ้ายซ้ายขวาได้ไหม go เดินมาหาจอ ก้าวชิดบิดสะโพก เพียงบิดสะโพกนะครับทิศทางก็เปลี่ยน ค่อยๆไปนะ ขออีก4เที่ยวครับ ไปกลับนับ1รอบเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้มีแขนเยอะนะครับโฟกัสเฉพาะเท้าการเคลื่อนไหว ทุกคนครับกลับมาท่าแรก two step แต่ท่าแรกขอมีแขนด้วยนะ two step อีกครั้งครับ ท่า2จำได้ไหม step L ตามมือเลยครับครูที่ไม่หันหลังนะเชื่อว่าทุกคนทำได้ง่าย เข้ามาแล้วถอยออกโอเค กลับมาท่าแรก two step หันหน้าไปด้านไหน มือต่อยไปด้านนั้นครับอีก2รอบ อีก1รอบ แล้วท่า2 step L อีก3ชุดครับ2ชุดง่ายไหมเคลื่อนไหวไปครับยืดตัวไว้สุดท้ายโอเคครูที่ขอท่าแรกใหม่ เหลือ2รอบพอ อีกรอบเร็ว ท่า2 2เที่ยว ไปกลับนับ1รอบ ทุกคนครับ two step ขวาและขวาซ้ายและซ้าย พร้อมนะ step L ขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาพร้อมยังตัดเหลืออย่างละ1 go 1รอบ L ต่อเนื่องครับ two step step L ขวาซ้ายซ้ายขวาไปต่อ ขอแบบนี้อีก2ชุดนะครับ รอบสุดท้าย มีประโยชน์มาก ทุกคนครับ double knee เหนื่อยกันไหมเกร็งหน้าท้อง คุมจังหวะครับ ฮึบ สุดท้าย step touch ไว้ ทุกคนครับ ขอ two step แต่ด้านซ้ายนะกับ step L เลยนะครับ มา หายใจเข้าออกพร้อม 4 3 2 two step ท่า2เลย step L ซ้ายขวาขวาซ้ายกลับด้านแล้ว two step
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่
L ซ้ายเดินมาหาจอ ไปต่อ
สะบัดแขน
L step L ง่ายไหมครับ two step แขนไม่เยอะ โอเคทุกคนครับให้เบรกไว้ก่อน step touch ครูที่ขอแบบเมื่อกี้นะครับอีก4ชุด มา เป็น16จังหวะแรกนะครับก็คือ two step กับ step L นะพร้อม two step 1 2 2 and 1 L go ไปกันต่อซ้ายและซ้ายขวาและขวามา two step step L two step ง่ายมากๆครับ เต้นตามง่ายครับแอโรบิกครูทิทุกคนครับ double knee เข่าขวา ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะ2ท่าแรก เหลืออีก2ท่าครับ
ต่อไปท่าปั่นเสือ
สุดท้าย mambo ไว้ก่อนครับ โอเค ทุกคนครับ ท่าที่3หรือ8ที่3ในบล็อกนะครับ ครูทีบอกท่าก่อนเต้นนะใช้ท่า walk forward แล้วก็ยกเข่า3ครั้งนะครับ มา Mambo Basic Mambo Basic ลงน้ำหนักเบาๆพร้อมครับ4 3 2เดินหน้า walk ยกเข่า3ครั้งอยู่กับที่ไว้ก่อน step touch ไว้ กลับไปจุดเดิม walk ซ้ายท่านี้มันจะออกสลับด้านนะครับ step touch ไว้ โอเค walk ขาขวา1 2 3ยกยกยกแล้ว step touch เดินซ้าย1 2 3ยกยกยก step touch ไว้ ใส่พลังขึ้นเร็ว step touch เยี่ยมครับ walk ขาซ้าย1 2 3ยกยกยกทุกคนครับปรับนิดหน่อยเดินมาตอนยกเข่าถอยหลังถอยหลัง step touch โอเค walk ขาซ้ายพอยกเข่าเราก็ค่อย move ไปด้านหลังแล้วเบรกไว้เหมือนเดิม อีก2รอบ step touch จบตรงจุดเริ่มต้นครับ walk ซ้าย1 2 3ยกยกยก โอเค หายใจสบายๆพร้อมครับ ลงน้ำหนักนิ่มๆโอเคครับมา ท่าสุดท้าย พร้อมครับ4 3 2 easy walk สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ลงน้ำหนักเบาๆลงน้ำหนักเบาๆ โอเคครับ easy ใหม่8 7 6 5นิดเดียว4 3 2ขอท่าเดินนะ walk forward ยกเข่า3ถอยหลัง step touch พักเอาไว้ เดินซ้ายใจอย่าลอยนะครับเวลาเต้น เดี๋ยวถ้าเราจะลืมจะหายไปในหัว walk ขวา ยกเข่า3 step touch walk ซ้าย1 2 3ยกยกโอเค แล้วทุกคนจำได้ไหม easy walk ทุบทุบ แขนไม่เยอะนะ EP นี้ เอาแต่ขา มีแขนแค่ท่าแรกนิดหน่อยครับ ทุกคน easy ซ้ายบ้าง ขอ easy ซ้ายบ้าง ได้เมื่อยขาเท่ากัน พร้อมครับ โอเค4 3 2 walk ซ้ายเลย ยกเข่า3ถอยหลัง เบรกไว้ walk ขาขวาเลย ยกเข่า3ถอยหลัง เบรกไว้ โอเค easy walk สามเหลี่ยม อีก2ครั้ง ทุกคนครับ สลับข้าง4 3 2ขอเดินเลยนะ walk ขาขวา ยกเข่า เบรกไว้ เดินซ้าย ยกเข่า เบรกไว้ โอเค easy ขวา easy ขวา ทุกคนครับ easy ซ้ายสลับเลย พร้อมครับ4 3 walk forward ทุกคนครับครูที่ขอรวมกันเลย วาง easy 2ครั้ง เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน เห็นไหมครับ เดินหน้ายกเข่า3แล้วต่อด้วยวาง easy walk 2ทีง่ายๆเลย พร้อมครับ4 3 walk ขาขวายกเข่าถอยหลัง easy step touch ไว้ เวลาถอยหลังนะครับ เกร็งลำตัวทรงตัวดีๆนะ ยกเข่าไม่ต้องสูงมากเพื่อความปลอดภัยนะครับ พร้อม 4 3 walk ขาซ้าย พอประมาณ เก่งตัวแล้ววางหน้าหลังหน้ายอดเยี่ยม เต้นตามง่ายครับ4 3 walk ขาขวา1 2 3ยก ยก easy step touch อีกรอบนะครับ ขออีกเที่ยว 4 3 walk ขาซ้าย อย่าลืมยก 3 2 easy วางหน้า โอเค บล็อกง่ายนะครับ EP นี้เน้นนะครับเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเต้นใหม่มากที่จะค่อยๆฝึกการจดจำท่าจดจำบล็อกเชื่อมต่อท่านะครับ โอเคทุกคนครับจำ16 จังหวะแรกได้ไหม two step step L แล้วเรามาต่อกับเมื่อตะกี้นะครับ walk three knee ต่อด้วยจบด้วย easy walk ง่ายๆ เห็นภาพท่าในหัวแล้วเนาะมา ขอด้านขวา 4 3 2 two step step L ก้าวชิดก้าวชิดแล้วเดินขวามา ยกเข่า 3 2 easy ง่ายมากๆ เบรกก่อนครับ โอเค แล้วออกฝั่งด้านซ้ายนะครับ รอจังหวะออกตัวไปพร้อมกัน พร้อมครับ 4 3 2 two step step L ตามมือครูที่เลยครับ walk ขาซ้ายเดิน 1 2 3 ยก ยกวาง easy 1 2 เบรกก่อน เบรกไว้ น่าจะได้แล้วสองข้าง ต่อเนื่อง โอเค 4 3 2 two step ฮึบฮึบ step L walk forward เดินยกเข่า 3 2 easy เตรียมนะท่าแรก two step step L walk เดินขาซ้ายยกเข่า 3 2 easy ง่ายมาก ไปต่อ step L walk ขวาเดินเดินเดินยก ยก easy ทรงตัวดีๆนะครับ เกร็งท้อง two step step L เท้าซ้ายเดิน walk three knee easy walk ขวาทุกคนครับ mambo ไว้ โอเค น่าจะไม่ยากเกินความสามารถครับ หายใจสบายๆ break down ไว้ด้วยท่า mambo ก่อนนะครับ ทุกคนครับเสียบทัดไว้ ครูที่ขอ 3 รอบต่อเนื่อง ขวาซ้าย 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 โอเค พร้อม 4 3 2 two step ใครมีพื้นที่เต้นกว้าง อย่าลืมเต้นกว้างๆนะ walk forward three knee easy ได้เผาผลาญเยอะๆ two step L walk forward ซ้าย three knee easy ขวา รอบแรกผ่าน let's go step L ขวา walk ขวามา 1 2 3 ยก easy สวยงามครับ two step ฮึบ L walk forward 1 2 3 knee easy อีกหนึ่งรอบนะ two step Step L ครับ Walk forward ทรงตัวดีๆนะ เข่าชี้มาด้านหน้า พร้อมครับ two step go go step L เดินหน้า เยี่ยม step touch ไว้ โอเคไหมครับ รอบต่อไปนะครับ เช่นเดิมเราจะ challenge กันนิดนึงนะ ครูที่จะบอกท่าน้อยๆ หรืออาจจะไม่บอก ให้ทุกคนพยายามนะครับ นึกท่าเอง โอเค นึกท่าเองฟังจังหวะเพลง step touch basic ครับ พร้อม 4 3 2 let's go อะไรต่อ challenge นะครับ เต้นหลุดไม่เป็นไร เป็นการทดสอบความจำ ดูมือครูได้ ฮึบ ดูมือครูได้แต่นึกท่าไปด้วย ฟังจังหวะ มันจะนึกท่าออกใช่ไหม ต่อครับ อะไรต่อ เดิน แอบบอกนิดนึง ยอดเยี่ยม let's go หายใจสบายๆ เวลาเต้นยิ้มไว้นะฮะ รู้ว่าตอนนี้กำลังเครียดอยู่ <laughs> นึกท่า โอเค step touch ผมเชื่อทุกคนจำได้ครับ ผ่านไปได้ครูที่ขออีก2รอบครับ รอบนี้ใส่พลังให้เต็มที่เลยนะ บอกท่า 4 3 2 2 step step L walk forward ขวามา easy walk ยอดเยี่ยมมากครับ two step step L เท้าซ้าย walk forward three knee ยกเข่า easy อีกรอบเดียว two step ฮึบ L เดินหน้า easy ครับ ครึ่งเดียวจบครับ two step step L walk forward ยกเข่า3 2 easy โอเค ตบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะครับ EP 39 นะครับ เต้นง่ายได้เหงื่อเต้นตามได้ทุกคนครับ โอเค ทุกคนครับ เช่นเดิมครับ หายใจเข้าเบาๆ แล้วเป่าออกทางปาก หายใจเข้าลึกๆ เป่าออก เข้า เป่าออกครับ สุดท้าย โอเค กางแขนออกครับ ให้ทุกคนเอียงตัวยืดตามองมาตามแขนนะครับ ยืดแขนให้ตึงอย่ากลั้นหายใจ อีกครั้งนึงครับ หายใจเข้าจะเหยียดแขนตึง ค้างไว้นะครับ โอเคกางแขนออกครับมือประสานด้านหลังคอหันข้างครับม้วนไหล่บีบสะบักยกแขน ค้าง โอเคครับมือประสานนี้นะขมวดท้องโก่งหลังไว้ครับ อย่ากลั้นหายใจ มันจะยืดตึงบริเวณหลังด้านบนตรงนี้นะครับโค้งหลังนะอย่ากลั้นหายใจ โอเคครับผมกระดกปลายเท้าขวา ดันสะโพกไปด้านหลัง เต้นบ่อยๆนะครับ แล้วเราจะเต้นได้อีกข้างหนึ่ง หลายท่านที่ยังรู้สึกว่าติดๆขัดๆนะครับไม่เป็นไรช่างมันขอแค่เราได้เต้น แค่ขยับก็เท่ากับเต้นแล้ว แล้วก็ย้อนมาดูย้อนมาดูบ่อยๆพับขาครับยืดต้นขาด้านหน้าอีกข้างหนึ่งครับ ยืดอกหลังตรง โอเคครับยอดเยี่ยมมากๆครับผมโอเคจบไปแล้วครับ EP ที่39นะครับบล็อกพื้นฐานนะครับ32จังหวะ ท่าง่ายมีแขนแค่ท่าแรก two step เท่านั้นเองวนมาเต้นบ่อยๆนะแล้วอย่าลืมวนไปเต้น EP ก่อนหน้าด้วยนะครับเลือกดูตามความเหมาะสมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญครูที่ฝากนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆมาได้เลยนะครับให้กับเพจ Fit Today Studio by ครูที่นะครับ แล้วก็มีช่องนะครับผมใน แอปสีแดงชื่อช่องว่า Aerobic ครูทินะครับครูทิฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้ทุกคนเข้าไปเต้นตามกันใน YouTube เยอะเลยนะครับขอบคุณมากๆครูทิชื่นใจมากแล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้ครูทิลืมมีเพจสำรองอีกเพจหนึ่งชื่อ แอโรบิก ครูทิเช่นเดียวกันนะครับฝากไปกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับเต้นบ่อยๆนะ ทูเสร็จ